เก็บตกบรรยากาศเซียนแหมาฝากพี่น้องครับ ใน EP ที่ 75 ครับพี่น้องครับ ทีมงานเก่าของเฮาก่อนน้ำท่วมครับพี่น้อง ณ ขณะนี้ก็ได้ท่วมล่วงเฮาไปเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นำบรรยากาศเก่าๆที่ถ่ายไว้ที่บ่ทันลงเอามาให้ FC ได้เบิ่งครับผม แก้คิดฮอดคิดถึงทีมงานเก่าเฮา ณตอนนี้บ่มีหยังฮอตฮิตเหนือไปกว่าเห็ดปวกครับเห็ดปวกเห็ดโคนครับมาแห้งที่สุดครับ เปิดไปเฟซบุ๊กทางไหนก็พ้อมีแต่เห็ดโพดเห็ดปวกครับพี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่าเขตอำเภอนาตาลนี่เห็ดปวกออกหลายที่สุดครับ ไปทางไหนก็มีแต่ผู้หาบเอาใส่รถปิกอัพมาก็มีครับพี่น้องโพดโพครับปีนี้เห็ดปวกเห็ดโคนครับ เดี๋ยวสินำเสนอภาพให้เบิ่งในบางส่วนครับนำมาฝากในหน้า YouTube ของเฮาสุดจัดอีหลีครับผม ช่วงนี้เห็ดปวกเห็ดโคนครับ เอาเขาทีมงานเฮาคือเก่าครับพี่น้องเซียนแหเซียนแหยืนลัดฟาดอยู่ครับพี่น้องครับ ประมาณ10ท่านครับแนมๆคร่าวๆด้วยสายตาครับผม แต่ปลาจักสิมีบ่มีเดี๋ยวลงไปเบิ่งไกลๆครับเกาะติดขีดตังเซียนแหเฮาก่อน ไปกันเลยครับผมแหใจกับพายแหขึ้นมาครับสงสัยประมาณผู้หลักผู้ใหญ่ของหลวงนาตาลเฮาครับพี่น้องครับสงสัยแบกแหเป่าขึ้นมาครับพี่น้องครับแต้มไปบรรยากาศสุดยอดครับผมบ่แดดครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอดีพอดี บรรยากาศสวยงามของแม่น้ำโขงครับพร้อมกับโขดหินครับโอ้โหโหเรามุดเขาทำไหม
ปลาใหญ่ได้ปลาแขเบิ้งเที่ยวก่อนปลาแขก่อนปลาแขกำลังสิเขาทำเบิ้ง
ดาราประเทศนอกเฮา
แหกำลังสิเขาทำ
เอาว่านพ่อว่านเลยเสียโยงแล้วสุก้อยปลาเปียสู้กินอยู่นะ
ร้านมากมากร้านมากแห้งผมก็เสียผมคอยบ่ได้
หือ
ร้านมากแห้ง
ก้อยบ่ได้
ร้านจะเบิ่ง ปล่อยก็จะเล่นเป็นตัวเขา คือกับเสียกันหรือเป็นหยัง เป็นยังไง ร้านกุ้งกินบ่ กุ้งเขาก้างดังเป็นหยัง
อืม
กุ้งรูเป็นหยัง ก็พอ เดี๋ยวไปชื่อ เดี๋ยวไปชื่อไป จมใส่เลยพอ ได้ละพอนี่ การหัวไป
ปลาชานเฮาก็มาครับพี่น้องครับนี่คือปลาชานครับ เอ้ย โอ้ลายลบลายเหล่ายังพันพากันถืออยู่ ยังไม่เห็นตัวปลาเลย เจียนใจ
จุดไปจุดมา ก็บ่อย
ว่าเห็นตัวปลา
เอางัดบัวเอา ไปโจทั้งหลายพอแล้ว
ตีคู่กันมา
มาเลย
ปลาชานรอบสอง เราได้ตัวบักไง แม่นบ่
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
นี่อันนี้
ไปยังว่าเฮ็ดจะแท้โอ้ยอนใหญ่
ปลายอน โอ้ยอนใหญ่ยอนใหญ่
เอ้ย
ปลาชานอีกแล้วครับ นี่คนเดิม <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปลายอน
โอ้ยปลายังคือมาห้อง
ไปถือจะว่ามือปองกับป้าเงียง
บ่ธรรมดาตัวนี้
โอ้บ่ธรรมดาเลยบางหันตัวบางใหญ่ตัวบักใหญ่
เพิ่นบาทเดียวมาดู
บ่ธรรมดาตัวนี้ <laughs> ปลาชานปลาชาน มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยหัวเราะ เรื่องคนในคนบาทเดียวเท่านั้น
ไม่ยื่นกันนะบอกว่าคุยอยู่ไป
โอ้ กด นี่ก็ตัวบักง่ายคือกัน ปลายอนตาโล
เขาปาน
เป็นกำลังตาเหลือ
ปลาช่างหมานอีกแล้ว
ที่บาขึ้นเวทีก่อน เพราะถ้าเป็นไงตัวตาปะโป
เปลี่ยนกันทิ้งกับตัวเลยเลย
ว้าย
ตัวเรื่องมาเรียน มาตอนนี้หมูยืนแม่ก็เลยมา
ดำดำบ้าน
ถ่ายคลิปก็เป็นกำลังใจให้ทหารหาญอยู่ริม ชายแดนไทยกัมพูชาครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับ เอาไว้เจอกัน EP ต่อไปเด้อ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจนำ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ